ว้าย เอ๊ะ เมื่อกี้ เห็นอะไรแวบๆจุดเทียนด้วย โอ้โห บนบัลลังก์ไปอีกจ้าคุยกันมาก โอ้โห ท่าโพส เธอดูสิ มันสวยอะ โอ้โห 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 สวัสดีครับ พบกับ Overload คนอย่างล้นห่างหายจากการ reaction มานาน นอกเหนือจากคอนเทนต์ที่เป็นว้าย <laughs> นอกเหนือจากคอนเทนต์ที่เป็น Attack on Titan แล้วก็เดี๋ยวจะมี MV ใหม่มา เป็น MV ของน้องพีพีนั่นเองก็คือ It's Okay Not to Be Alright Solo Single ของน้องเลย แล้วก็ปกเพลงมันน่าดึงดูดมากจนเราต้องแบบเอ้ยแต่งให้มันเจ็บๆตาม อยากรู้ว่า mood tone เนี่ยมันจะเศร้าขนาดไหน มันจะเจ็บประมาณไหน It's Okay Not to Be Alright อะชื่อมันก็แบบโอ้โห โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามานะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับ Overload คนอย่างล้นด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ฝาก reaction อื่นๆด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรารอเวลาเลยละกัน เดี๋ยวขออัดหน้าจอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่จะเป็น MV ที่ดู premiere อีก MV หนึ่ง นี่เร็วๆนี้ โอ้ยเที่ยงแล้ว โอเค ไป เตอร์ 4 4 4 3 4 2 4 1มา โอ้ย ตื่นเต้น เออ ก็ดีอยู่นะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก ตื่นเต้นเพราะมันเป็น premiere นั่นแหละ เรื่องแปลแล้วก็ผ่านมาแล้ว ตอนนี้ผลงานของทั้งสองคนก็ ยังไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานเพลง รอติดตามผลงานการแสดงอื่นๆที่จะตามมาอีกทีหนึ่ง คือแบบทั้งสองคนเก่งมาก แล้ว รางวัล LINE TV Award ก็คว้าไปแบบ เยอะมากจริงๆ 6 ป่ะไม่แน่ใจ สองคนนี้ไม่ต้องจิ้นแล้ว ก็คือทิ้งไม้พายได้แล้ว มันเรียว <laughs> มันเรียวจริงๆ โอ้ยเราจะได้ฟังเสียงน้องพีพีแล้ว โอ้ยเจ็บอะ NadaoMusic โอ้ โอ้เบรทอนบน วิฝนตก จุดเทียนด้วย โอ้โห บนบัลลังก์ไปอีกจ้า ควีนมาก ควีนมาก
จะเป็นยังไงช่วงนี้ที่เราไม่ได้เจอ
เออ ว้าย เอ๊ะ เมื่อกี้ เห็นอะไรแวบๆโหแบบ กระดูกแบบ อ๋อ ตกใจนึกว่าบิวกิ้น ไม่ใช่ โถ โอ้โห โอ๊ย ทำไมแบบ มีความแบบเกาหลีมีความญี่ปุ่นมาก สีผมเอยชุดเอย โอ้โห ท่าโพส เธอดูสิ มันสวยอะ เฮ้ย สวยมาก <laughs> สวยมาก โอ้นึกถึงไอบีโรเซ่เลยอะ โอ้โห เอ้ย เป็นแบบหยดน้ำตาแบบเป็น คริสตัล แล้วเมื่อกี้น้ำตาไหลจริงด้วย เฮ้ยแต่อาร์ตเซตคือดีนะ ชุดนี้เป็นชุดที่เป็นปก
วันนี้ฉันเพิ่งเข้าใจ ไม่ต้องการอีกแล้วคำอธิบาย
โอ้ย ปล่อยความแบบอาร์ตมาก โอ้โห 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 เอาให้เต็มที่เลยลูก คือแบบ โอ้ย มันสวยอะ ลูกสวยเกินหน้าเกินตามากแบบ ตายละ อุ้ย อุ้ย เป็นเลือดข้างล่างด้วย โอ้โห อุ้ย คือแบบ มันมีพลังอะ โอ้โห อันนี้คือเหมือนแบบเลือดจาก ผล การบาดเจ็บทางจิตใจแบบ รุนแรง เออ ชุดแต่ละชุดก็ปังอยู่เด้อ โอ้โห โอ้โห โอ้ย เอ้ย ข้างหลังมีปืน มีปืนด้วย คือแบบเป็นการฝืนแบบมันก็ยังโอเคที่จะไม่โอเคอะโอ๊ยตายแล้ว <laughs> นึกถึง It's Okay Not to be Okay เออใช่ไหม ยังไม่ได้ดูเลยซีรีส์เรื่องนั้น โอ้ย PPkritt คือเก่งมาก ทุกคนทีมงานเก่งมาก จัด art set แล้วก็ mood tone แบบมันมีหลายหลาย mood เหมือนกันเนาะเออมันก็แสดงถึงอารมณ์ต่างกันเหมือนกันมีแบบทั้งใสมีทั้ง dark มีทั้งเจ็บปวดคือแบบ โอ้ดีจังทำไม MV มันดีอย่างนี้ เออ เราชอบ art ของ MV เรื่องนี้มากเลยอะเอ้ MV ตัวนี้มากเลยอะไหนดูคอมเมนต์หน่อยซิดีมาก oh my god เปรี้ยวมากใช่ เปรี้ยวเยี่ยวราดเลยลูก คือแบบ แซ่บสุดปัง เอ้ยมาโอ้โหเอ้ยอยากย้อนไปดูอีกรอบ คือถ้า pose คือต่างๆ ทุกอย่างที่เป็นพีพีมัน queen แล้วสวย สวยก็คือสวย ก็จบไปแล้วโอ้ยเอาจริงก็เป็น MV ที่ดี แล้วก็เพลงก็เพราะ แล้วมันก็เศร้ามันก็ เราไปโฟกัสกับ production ไงเราก็เลยยังไม่แบบซึมซับกับเนื้อเพลงเนื้อหาเพลง <sighs> แต่ก็ดีโดยรวมดีชอบมาก สำหรับตอนนี้ก็ไปละ ฝากไปด้วยกับ MV PP Krit It's Okay Not to Be Alright เป็นของ NadaoMusic แล้วก็เป็นซิงเกิลเดี่ยวของน้องพีพี ได้ทางช่อง NadaoMusic เลย ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย ฝากด้วยนะกับ Reaction คลิปนี้ บ๊ายบายครับ